คว้ารางวัลจากเมืองคานส์ก่อนมุ่งสู่เวทีต่อไป
もしもし。プランななじゅうごのナビますが。
รางวัลออสการ์ Plan เจ็ดสิบห้า วันเลือกตาย ตัวแทนจากประเทศญี่ปุ่น ส่งชิงรางวัลออสการ์ปีนี้
ななじゅうごさい以上の高齢者に死を選ぶ権利を認め。
Plan เจ็ดสิบห้า ได้รับการ Standing Ovation ห้า นาที จากเทศกาลหนังเมืองคานส์ครั้งที่ เจ็ดสิบห้า ซึ่งหนังได้เข้าประกวดในสาขา Un Certain Regard และผู้กำกับจิเอะ ฮายาคาวะ ได้รับรางวัลพิเศษ Caméra d'Or Special Award สาขาผู้กำกับหน้าใหม่ยอดเยี่ยมสำหรับภาพยนตร์เรื่องยาวเรื่องแรก และความยอดเยี่ยมของภาพยนตร์เรื่องนี้ ส่งให้ Plan เจ็ดสิบห้า วันเลือกตาย ได้รับเลือกเป็นตัวแทนของประเทศญี่ปุ่น ส่งชิงรางวัลออสการ์ปีนี้ ในสาขาภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยม
そこで皆様ご一緒に火葬埋葬させていただくっていうプランなんです。
あ、無料なんだ。
はい。今日お申し込みさ。
หนังเล่าเรื่องสังคมผู้สูงวัยในอนาคตอันใกล้ ประเทศญี่ปุ่นออกนโยบาย Plan เจ็ดสิบห้า ออกมา ให้ผู้สูงอายุวัย เจ็ดสิบห้า ปี เลือกได้ว่าจะยังอยู่ หรือจะจากไปด้วยการการุณยฆาต หรือการเลือกที่จะตายโดยสมัครใจ โดยผู้ที่เข้าร่วมกับโครงการนี้จะได้รับสิทธิประโยชน์หลายอย่าง พวกเขาจะได้รับเงินจำนวนหนึ่ง ให้ใช้ในบั้นปลายของชีวิตในการพักผ่อน สิทธิการจัดงานศพฟรี แม้กระทั่งสิทธิการเข้าพักและจากไปในโรงแรมระดับ ห้า ดาว ยิ่งไปกว่านั้น พวกเขาจะได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ที่สละชีพเพื่อสังคมและประเทศชาติ ตามเกียรติที่ยึดถือกันมาอย่างยาวนานของประเทศญี่ปุ่น
短い間ではございますが、どうぞよろしくお願いします。
何かご質問があれば。
どうして会ったらいけないのかしら。
ตัวเอกของเรื่อง มิจิ หญิงชราวัย เจ็ดสิบแปด ทำอาชีพเป็นแม่บ้านทำความสะอาดในโรงแรม เธอต้องอาศัยอยู่คนเดียวหลังสามีเสียชีวิต และมีเหตุที่ทำให้เธอต้องตกงานและไร้ที่อยู่ ทำให้เธอครุ่นคิดเกี่ยวกับการเข้าร่วมนโยบาย Plan เจ็ดสิบห้า หนังได้จิเอโกะ ไบโช นักแสดงระดับตำนานของญี่ปุ่น ผู้พากย์เสียงโซฟีทั้งสาวและชราใน Howl's Moving Castle มารับบทมิจิ หนังยังได้ดาวรุ่ง ฮายาโตะ อิโซมุระ ผู้ได้รางวัลนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมจาก Japan Academy Prize จากเรื่อง What Did You Eat Yesterday และ A Family และมีผลงานโดดเด่นในเรื่อง Tokyo Revengers มารับบทเป็นเจ้าหน้าที่รับสมัครเข้าร่วมโครงการ Plan เจ็ดสิบห้า และได้ยูมิคาวาอิจากเรื่อง It's a Summer Film มารับบทพนักงานผู้ช่วยให้คำปรึกษากับผู้เข้าร่วมโครงการ Plan เจ็ดสิบห้า
万が一お気持ちが変わられたらいつでも中止できます。
Plan เจ็ดสิบห้า วันเลือกตาย วันนี้ในโรงภาพยนตร์